สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับ กับพิเชษฐ์ออโต้คาร์อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ วันนี้ผมมีรถกระบะ โตโยต้า ไมตี้เอ็ก ปี 38 โป่งหลัง มานำเสนอครับ ไม่ต้องเผาหัวครับ เป็นไงครับ120สบายสบายครับคันนี้นะครับ เครื่องนะครับ ไม่มีดันไม่มีไอนะครับ น้ำหมุนเวียนปกตินะครับทางไกลสบายนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมสีสันโดยรอบก่อนเลยนะครับ เมติกคันนี้นะครับ สีเขียวนะครับ สีสวยมากนะครับคันนี้ มีริ้วรอยนิดหน่อยครับ ดูโดยรวมกันเลยนะครับ คันนี้ทรงสวยมากเลยนะครับคันนี้ ทรง ซิ่งหน่อยๆครับคันนี้นะครับ สีหลังคาสวยนะครับ ซอกหลืบสวยมากนะครับคันนี้นะครับ ไมตี้คันนี้นะครับ ได้ล้อแม็กขอบ 16 ไปนะครับ รัดด้วยยาง 20555 นะครับผม แม็กตัวนี้นะครับเป็นของ Nissan Skyline R32 นะครับ ไม่ธรรมดานะครับคันนี้นะครับ สียังสวยนะครับคันนี้นะครับ ภายในนะครับ แผงประตูนะครับ มีชุดเครื่องเสียงนะครับอันนี้นะครับ ภายในสะอาดสะอาดนะครับ ไมล์คันนี้วิ่งไป 397,000 นะครับ ระบบต่างๆใช้ได้ครบนะครับคันนี้แอร์เย็นนะครับ ประตูยังสวยนะครับ ชุดเครื่องเสียงข้างหลังนะครับ นี่ครับ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยครับ แจ๋วแน่นอนครับคันนี้นะครับ ขอบวงกบสวยมากนะครับ เดิมๆนะครับ รถไม่มีชนแน่นอนครับแบบนี้นะครับ สวยจริงๆครับคันนี้ ได้ขอบกระบะเลดนะครับ ค่อนข้างหายากเหมือนกันครับอันนี้ บอลกระบะสวยมากนะครับ ไม่มีผุนะครับ ดูกันชัดๆครับ ฝาท้ายครับฝาท้ายหลุมนะครับ บางๆครับรถนะครับ ซอกสวยมากครับ ขอบกระบะไม่มีซุดนะครับ บางๆครับคันนี้นะครับ นี่ได้ปลายท่อไปด้วยนะครับ สีวิ่งจริงครับคันนี้ คู่กับแม็กนิสสันสกายไลน์ R32 นะครับ แผงประตูสวยครับ นะครับ นี่ครับเล่มเอกสารครบถ้วนนะครับ ปี38ครับ จดสีเขียวนะครับ อันนี้ภาษี 13 พฤศจิกายน 66 นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการต่อไปให้นะครับ สวยครับ มีสีแตกนิดหน่อยครับทางนี้นะครับ ไม่เป็นปัญหาต่อการใช้งานครับ ผมมาดูห้องเครื่องครับคันนี้ นี่ครับ ห้องเครื่อง โตโยต้า ไมตี้เอ็ก นะครับขุมพลัง 2L นะครับ นี่ครับ เริ่มจากมุมหน้าก่อนเลยครับโอ้โห เดิมๆเลยครับ สวยจัดนะครับ เลข ออกโค้ดชัดเจนนะครับ รอยแบบนี้นะครับ เดิมๆครับ เหลี่ยมมุมต่างๆนะครับ โอ้สวยจริงครับคันนี้ พวกเพจต่างๆนะครับสติ๊กเกอร์ครับ นะ สวยจัดเลยนะครับนะครับ แต่กันความร้อนอะไรอยู่ครบนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับนี่ใส่ header ด้วยนะครับ แอร์เย็นนะครับคันนี้ นี่ครับไม่ต้องเผาหัวครับ สุดจัดนะคันนี้ นี่ครับ เครื่องนิ่มมากเลยนะครับคันนี้นะครับ ไม่มีสะดุดเลยนะครับเดินนิ่มๆไม่มีเคกนะครับ นี่ครับ ดูกันชัดๆครับ เครื่องนะครับ ไม่มีดันไม่มีไอนะครับใช้กันยาวๆเลยนะครับแบบนี้นะครับ น้ำหมุนเวียนปกตินะครับทางไกลสบายนะครับ ผงรอๆเลยนะครับ ควันไม่มีไหลนะครับ เครื่องแน่นๆเลยนะใช้กันยาวๆนะครับ สวยจริงๆครับ โตโยต้า ไมตี้คันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบการขับขี่ดูนะครับว่าจะขับขี่ดีแค่ไหนครับไปครับ พามาทดสอบขับขี่นะครับ กับเจ้า โตโยต้า ไมตี้เอ็ก ปี 38 นะครับโป่งหลังนะครับคันนี้ พวงมาลัยธรรมดานะครับ นี่ครับ ทัศนวิสัยในการขับขี่ดีมากครับคันนี้นะครับ นิ่มๆนะครับ ห้องโดยสารเงียบกริบเลยนะครับนี่ครับ เครื่องนิ่มๆเลยนะครับคันนี้นะครับ เกจต่างๆนะครับใช้ได้ครบถ้วนนะครับ ความเร็วรอบเครื่องนะครับความเร็วรถนะครับ เกจชาร์จแบตเกจน้ำมันนะครับ เกจไฟชาร์จเกจได้ใช้ได้ครบถ้วนนะครับอันนี้นะครับ สุดๆนะภายในสะอาดซ่านะครับ นี่นะครับ ชุดเครื่องเสียงมีครับแอร์เย็นนะครับ โอ้ รถเอกสารครบถ้วนนะครับคันนี้นะครับ เรารับประกันการโอนทุกกรณีครับ ภายใน 15 วันนะครับหลังจากซื้อจากผมไปนะครับ โอนไม่ผ่านเรารับซื้อคืนนะครับ นี่ครับช่วงล่างหนึบๆนะครับ คันนี้ครับเครื่องดีมากเลยนะครับพุ่งๆเลย ยังใช้งานได้ดีเยี่ยมเลยนะครับคันนี้นะครับ ดูนะครับ คันนี้ ขับขี่ดีมากครับ สีสวยนะครับล้อยางดีครับเครื่องดี ช่วงล่างแน่นนะครับ รถคันนี้ไม่มีผุเลยนะครับ คันซีไม่ผุลูกกระบะไม่ผุนะครับ เราไม่มีหมกเม็ดครับ ซื้อรถจากเราไปต้องดีครับ นะครับ โอ้ขับดีครับ มีเครื่องเสียงอะไรให้ฟังนะคันนี้นะครับ รถคันนี้นะครับผมเปิดราคาไว้ที่ 79,000 บาทเท่านั้นครับ ไม่แพงแน่นอนครับกับคุณภาพขนาดนี้นะครับ ใครสนใจนะครับโทรมาสอบถามผมได้เลยครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0881719773 ครับพิเชษฐ์ ออโต้คาร์ครับผมอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ฝากกดติดตามเพจ Facebook ด้วยนะครับพิเชษฐ์ออโต้คาร์ครับผม เรามีรถให้เราชมอีกมากมายครับ อีกหนึ่งช่องทางครับผมทาง YouTube ครับ พิเชษฐ์ออโต้คาร์เช่นเดียวกันครับ ลองกดเข้าไปดูนะครับ สนใจคันไหนโทรมาสอบถามผมได้เลยครับ แจ๋วครับคันนี้ คันเร่งดีมากครับ เลยเหยียบให้ดูเลยนะครับ โอ้โห เป็นไงครับ120สบายสบายครับคันนี้นะครับ โอ้แจ๋วครับ ครับ รถหลักหมื่นต้องพิเชษฐ์ออโต้คาร์อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ครับสวัสดีครับ